เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็อยู่กันใน Prison Break เหมือนเดิมนะครับ GTA V Online นะครับ ก็ quest นี้เป็น เฮ้ย quest เดิมหรือเปล่า quest ไหนเนี่ย นี่ quest ไหนอะเพื่อน quest เดิมหรือเปล่าวะ quest The Plane อ่ะของใครวะ โอ้เข้ามาเลย นี่เป็นไง เรียกเข้ามาแล้ว
Hey, good work, people. Great job.
Hey, good work, good job.
Nice, we're still in business. Very well done. All of you. Very, very
Very, very.
non-incriminating. Yes, <laughs> that's the word I'm looking for.
จะบ่นอะไรก็บ่นมา
Ah, you know, it's ironic given we, uh,
โอเค
uh,
มัน เป็นรูปเดิมอ่ะคง
maybe now's not the best time to discuss irony.
ไม่ใช่ quest เดิมนะ น่าจะเป็นไปช่วยไอ้คน
<laughs> God, what is wrong with me?
เมื่อกี้แหกคุกนะครับ
You know, I'm usually such a
เป็นไปได้
high achiever, you know, for a criminal.
Criminal
So, before we remove Professor Rashkovsky from his unwelcome stay in prison, we've got to
อ่า ให้มันบ่น ต่อไปครับ อ๋อนี่ไง ไม่ใช่นะ เป็น quest สุดท้ายจริงด้วย
got to clean up a few other loose ends pertaining to the case.
Prison Break ก็คือไอ้ตัวเมื่อกี้ เป็นหลักนะครับ
Yes, it's a killing, but no, it's nothing immoral at all.
ไอ้ หน้า ไอ้อะไรวะ ฆาตกรโรคจิต เมื่อกี้ครับที่ใส่ชุด
Just lawyers. Well, uh, the professor's old business associate and two lawyers, but really it's all the same.
ชุดนักโทษแหก คุกเนี่ย ไม่แหกคุกหรอกเป็นนักโทษ
I mean, I always say, if you can't kill a couple lawyers to bend the law <laughs> to your will,
ด่านนี้ก็ทำ อะไรอ่ะ
then who can you kill, <laughs> right? Oh, here they are, Gavin Vandeloop and Josh Sherman.
อ๋อทอก ไม่ได้หรือเปล่า
Get them on their way to City Hall, get the documents they're carrying.
ก็ไอ้ เชียนี้บ่นให้เสร็จก่อนเดี๋ยว <laughs> พูดไม่ได้ด้วย
Business partner is Dima Popov.
นี่
Extremely rich, extremely paranoid, and extremely horrible.
นี่ดูอเล็กต้าแล้วก่อนอเล็กต้าเอ็นเอฟ นะครับ อ่า
Don't cry for this guy.
ผมใช้ชื่อนี้นะใน เกมนี้
No one else will. He's renting a place up in Richmond Glen.
ได้ ได้แพลตินัมทั้ง สอง quest โอ้
Just him.
ยภูมิใจ
And a huge security team. Get close to him, take him down, and after that we should be ready to go.
quest แรกได้ ทองแดง Ready go โอเคลุย Wetwork นะครับ อ่า ด่านนี้ชื่อว่า Wetwork นะครับ โอเค ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ก่อน
นี่ก็ทำอะไรอ่ะ ด่านเนี้ย
รู้สึกต้องเอารถทุ่มกรอบไปแมนใช่ไหม
ไปลักรถร่มเกาะเหรอ
มันอันสุดท้ายนี่
แล้วเกี่ยวอะไรกับไอ้ฆาตกรนั่นวะ โอเคครับ เริ่มแล้วครับนี่ครับ Wetwork ครับ Wetwork น่าจะให้
อันนั้นไม่รู้ทำอะไรอันนี้
ให้ไปยิงไอ้ผีนั่นหรือเปล่าเดี๋ยวไปช่วยใคร จะซื้อ อาร์ พี จี สักหน่อย อาร์ พี จี สำคัญ โอเค มีเอ่อ Mansion Team เหรอ กับ City Hall ยังไง แมนชั่น แมนชั่นนี่ยังไงวะ อันนี้น่าจะอยู่ในเมือง อันนี้น่าจะอยู่แมนชั่นอะไรสักอย่าง โอเค แต่งตัวดีกว่าเรา อย่าพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะเลย นี่ครับหัวกะโหลก โอเค รถคันเดิมนะครับ บาติแปดร้อยศูนย์หนึ่ง โอเค พร้อม ทีมนู้นอ่ะ พร้อมยัง ทีมนู้นแต่งตัวนานยัง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องให้ดูดี
ต้องรอ ต้องรอ
ต้องบอก ช้าสัตว์
ต้องรอ อ้าว แหม มีหน้าลิงกับหน้าอะไรวะ ตัวการ์ตูน นี่ ใส่สูททุกคนเลย โคตรเมฟ
มันดูดี
ดูดีมีสไตล์
ชอบแพง
โคตรเท่ แล้วไปกันไหนเนี่ย โอ้ย รถใครแรงยัง
กูดูกูดูดีแต่เพื่อนดูรถกูก่อนกินปากบอกไหม
รถ รถใครดูแรง
ลูกค้ารถรถ
ไปเลย
เวทเม็ดเม็ดไปกับเพื่อนมุก
เออนะผิด เออ ผิดงาน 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 เพื่อนบุ๊กอยู่ไหนเพื่อน
เม็ดผิดงานเลย
Race with two of you and each horse and ass in the head.
ผิด งาน ผิดงาน
Horse one is going for the lawyers at City Hall.
ผิดงาน ผิดหน้าที่
Horse two is on the business partner of Richmond.
จะไป รถเทพหน่อยไม่ได้โอ้
นัดเดียวเลยเพื่อน
Sound good? Get moving.
ขอไว้
อยากไปรถแพงหน่อยไม่ได้
Target is Dima Popov. You mentioned he's paranoid. Well, yeah, he's really paranoid.
เห็นรถสวยไม่ได้ครับอดใจไม่ ไหว
No one I know employs as many bodyguards as he does, and I know some people who need serious protection, uh, mainly because I'm trying to kill them.
จะไปรถแพง บ่นอะไรเนี่ย
Uh,
บ่นอะไรวะไอ้วิทยุ
look, I've given you pistols with suppressors to get the job done on the Q T.
ไอ้วิทยุ เป็นไอ้คนเมื่อกี้นะครับ มันน่าจะสั่งงานเรานะ แต่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนั้น อย่าออกนอกลู่นอกทางอะไรประมาณนั้น
น่าจะใช่นะ
อันนี้เอาลุกไปทำอะไรวะ
All right, you're going in on the quiet and gain access to the estate.
คุณคุณ
Move slowly, take out the guards
แหกโค้งอยู่แป๊บ นึง
ไป ปล้นบ้านบนเขาหรือ
who bring down Popov when you get up close.
เปล่า วะ คุ้นๆเนี่ย คุ้นจริงๆเลย ปล้นบ้านบนเขาหรือเปล่าเพื่อนที่ไปฆ่าไอ้ใครไม่รู้อะ ผู้ชายสักคนหนึ่ง
อ๋อนี่เมากระเป๋าใช่ไหมอันนี้ใช่เออใช่เมากระเป๋าตำชิบหายไม่ได้รถหุ้มเกาะมา
เนี่ยถึงของเราให้มาฆ่าใครสักคนเลยที่บ้านมันอยู่บนเขาเนี่ย เออเคยทำแล้ว โอเคลงเลย
ยังไง
มันจะมีคนผู้ชายเนี่ยไอ้แก่
เราไม่ได้รถหุ้มเกาะมาวะอะไรเพื่อนนัด
ทางรถประกอบไหมอะ
มันน่าจะเพิ่งขึ้นก่อนเพื่อนเราไม่ขึ้นก่อนจะเป็นไงวะกลับเรารถเกาะก่อน
ไปด้วยไปด้วยเดี๋ยว
บุ๊กบุ๊กบุ๊กนี่เราไปฆ่าไอ้บ่าวนั้นใช่ไหม
รู้สึกจะเอามาไม่น่าจะรอด
Will run.
ไอ้หัวแก่
ขึ้นไม่ได้
Disappear, and he won't appear again
ข้างในไหม
แป๊บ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 ตั้งตั้งใหม่
ๆข้างในข้างใน
to him, okay?
เราเข้าไปในบ้านมัน
Do it slow,
ยิงมันเลย
do it quiet, do it right. And if you don't, put him down quick when he
โอเค
ขึ้นขึ้นขึ้นดู
starts running.
ตายละ
นี่ครับ รอบเข้ามาแล้วครับในบ้านมัน มียามอยู่ครับ
Remember, these are paid killers.
พยายามเห็นครับส่องดูก่อนครับ ส่องที่ไหนแล้วกูเข้ามาแล้วเนี่ย
Your target's running.
เรียบร้อยครับยิงแล้วครับ
Forget the guards and take him down.
ตายไส้เบือก โอเคเราน่าจะต้องขึ้นไปข้างบนครับ พวกนี้มันอยู่ข้างบน cover แป๊บ ยืนรอเลยเหรอ รอเลยเหรอ รอเลยเหรอ มีใครอยู่ตรงนั้นด้วยครับ ระวังครับระวัง มีทางขึ้นบันไดใช่ไหมนี่ไง มีจริงด้วย มันน่าอยู่ด้านบนนี้แหละครับ อยู่ในบ้านหรือเปล่า
Okay, you should have a visual on Popov now. Let's
อยู่ไหน วะ
ขึ้นนุ่มเกาะเลยเพื่อนนะ
clean this up.
ด้านล่างเหรอ อยู่ที่สระหรือเปล่า มันอยู่ไหนวะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ๋อฝั่งนี้ก็ได้อ่ะฝั่งนี้ก็ได้
ขึ้นรถไปเบส
หลงนี่มันอยู่ไหนวะบ้านมัน
ไม่ดีนะ
อ๋อโอเคแล้วใช่ไหม ใช่ไหม โอเคทีนี้ก็ออก ออกจาก area ออกจาก area นี้มันบอก น่าจะฆ่าเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ ไอ้แก่เมื่อกี้ ออกจาก area ก่อนแล้ว บุ๊กเดี๋ยวเพื่อนมารับด้านล่างเลยก็ได้ เราวิ่งมาแล้ว ฮะ อ้าว ยังไง
มันหนีไม่ทัน
อ๋อ มันหนีไปทัน โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
เออเออกำลังใจเย็นๆ
ใจเย็น
ขอเพื่อนบุ๊กเลย
ติดกันแล้ว
มันเพื่อนบุ๊กปล่อยให้มันรอดได้ไงวะ
ๆเอาเมื่อกี้ไม่ใช่ว่ามันตายแล้วอ่ะ ฝั่งด้านบนของเรา โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็เหมือนว่ามีคนนึงครับที่หลุดไปนะครับ ก็ มาวิ่งเล่นกันก่อนเลยครับ <laughs> ช่วงนี้ ไม่มีอะไรทำ รถผมอยู่ทางนู้นอ่ะ มารับทางนี้หน่อยดิ เหยียบรถเพื่อนเพื่อนบุ๊กนะครับ เพื่อนบุ๊กยังรออยู่นะครับ เราขึ้นนี้สไลด์โชว์ <laughs> ขึ้นรถ แล้วใครต้องไปสร้างห้องอ่ะ แล้วเราต้องสร้างห้องใหม่ไหมเนี่ย น่า น่าจะต้องสร้างห้องใหม่นะครับ เพราะว่าหัวห้องใครคือหัวห้องวาบุ๊กหรือเปล่า มีคนครับมังกี้ ยิงรถเพื่อน เกียร์ซ่าอุ้ยกันนี้ไปไวไปไวไปไว ไปไวแล้วไงไปไวแล้วไง พวกนั้นพูดภาษาอะไรวะสี่เหลี่ยม ดาวขึ้นเฉยเลยครับ หนีนายแป๊บ หนีนายแป๊บ บ้านนี้ได้ไหม บ้านเมื่อกี้ป่ะที่เราไปปล้นมา <laughs> ป่าหนีนาย ขับได้ด้วย เอาไม่ใช่เราขับอ๋อข้างซ้ายคนขับลืมลืม นึกว่าแค่ทางขวาแล้วเราขับเมื่อกี้ ไอ้รถรถรถผมอยู่ตรงนั้นครับนั่นไง รถเครื่องนี้พาหนีขึ้นเขา ระหว่างรอนิวนะครับ นิวน่าจะหลุดนะตอนนี้ แอบนายแอบแอบพ้นอ่ะตรงนี้ โอ้นายเมนเจเลย โคตรโง่เลย
นั่นแหละ
ตาตัวที่บายนาย แค่นี้ยังมองไม่เห็น โคตรหัวโม่ โคตรหัวโม่เลย เอียงข้างด้วย นี่หนีพ้นเฉยเลย พ้นเฉยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่นิวมาเลยแล้วกันนะครับ อ่าแล้วคุณผู้ชมก็มาเริ่มกันใหม่นะครับเนื่องจากมีเพื่อนหลุดไปหนึ่งคนนะครับ โอเคก็อันนี้ซื้อไว้เยอะๆเลย Micro เอส เอ็ม จี นะครับปืนที่จะยิงบนรถได้นะครับ สำคัญมาก โอเคพร้อมแล้วทุกคน ร้อย เรียบร้อยเริ่มเลย น่าจะต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับก็ เอาเป็นว่าตัดไปตอนที่ถึงบ้านเมื่อกี้ใหม่แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอเคครับคุณผู้ชมเข้ามาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็แก๊งลิง แก๊งลิงแก๊งลิง แก๊งลิง เอาแล้วมังกี้ทำไมไม่แก๊งลิงอะชื่อมังกี้แต่เนี่ย แก๊งหน้ากากแล้วแก๊งหน้ากากตัวการ์ตูน
เสื้อม่วงงดกดผิด
แล้วเราต้องไปกับนิวใช่ไหม <laughs> เราวิ่งกันวิ่งกันวิ่งกันเกลื่อนกันนี่รถนิวแน่เลยไป นิวนิวขึ้นนิว เราไปกับใครอะนิวไหมอะนิว
มากับเรานี่เบสเอา
แล้วนี่รถใครอะ
เบสลงมาเบส
รถแบบใครวะ
แล้วนี่รถใครรถนิวไหม
รถใครกันเบส
รถใครวะ
มามาทางนี้ทางนี้ รถเพื่อนนัดเลย
รถเพื่อนนัด
เอาไปเลย
มามาเบสมาเลย
Bodyguards as he does, and I know some people who need serious protection.
เบสเดี๋ยวตาใจระเบิดสักรอบเลย
อย่างอ่ะ
You didn't hear that. Look, I've given you pistols with suppressors to get
ดูดิทำอะไรได้บ้างคันนี้ บินบินโชว์ครับ นี่ครับไปบ้านเดิมครับ เมื่อกี้ว่าจะตัดไปตอนบ้านเดิม
Take out the guards and bring down Popov when you get up close.
เอาเป็นว่าบ้านอยู่นิดเดียวครับไม่เป็นไรเราขับมาเลยดีกว่า เนี่ยถึงแล้วครับเราผมมาหน้าบ้านมันนะ เมื่อกี้เราไปอ้อมหลังบ้านมันนะครับก็ มันน่าจะหนีไปได้ก่อนนะครับหรือว่า ยังไงก็ไม่รู้นะเมื่อกี้ งงเหมือนกันครับ เดี๋ยวเป็นว่าไปจุดสีเหลืองก่อนนะ
เบสใส่อุดเสียงไว้กันนะเบส
อะไรนะ
อุดเสียงอุดเสียงไว้เดี๋ยวมันหนีได้ อย่าให้มันเห็นนะเวลายิง
กดอะไรนะ
เดี๋ยวมันรู้ตัวแล้วมันหนี
เสียไกลอะ
Popov will run, and then you'll disappear, and he won't appear again.
เดี๋ยวส่องก่อนส่องก่อนมียามมียาม
To him, okay? So do it slow, do it quiet, do it right. And if you don't, put him down quick when he starts running.
ล้มครับ ยามล้มผมไม่ได้ยิงสักตัวเลย เข้าบ้านครับงานนี้
มามามาเอาปืนดูเสียงได้
ปืนลูกศูนย์หมดว่ะ
Rush this. Stay low, stay quiet.
มันอยู่ตรงไหนแล้วมันอยู่ด้านบนไหม มันอยู่ในสระว่ายน้ำ
อยู่ข้างล่าง
ข้างล่างเหรออ๋อเราไปหาด้านบนตั้งนาน นั่นไง
นั่นแหละ ไอ้จุดแดง
Your target's running. Forget the
ตายแล้วใช่ไหม
take him down.
ตายแล้วไหม
ๆยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังยัง
เอายัง อ๋ออยู่ข้างล่างตรงกลางกำลังหนีไปกำลังหนีไปครับจุดแดงๆ
วิ่งไปแล้วเบสดักรอหน้าบ้าน
บันไดลงช้าที่บ่าย ไปแล้ว มันมันวิ่งมาแล้ว เจอแน่มึงเฮ้ยมันไปทางนู้นมันไปทางนู้นว่ะ ขึ้นรถหรือเปล่าวะ
ยิงมันยิงมันยิงมัน ไปขึ้นมั้ง
มันอยู่หลังบ้านนู้น
Took out the lawyers.
โอ้ยเวรนั่น
เดี๋ยว ยิงมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นบนนี้ก่อน
ตายแล้วเบสตาย
โอเค ออกจากพื้นที่
ตายหาแล้วตายหาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เออ
นี่ภารกิจเสร็จสิ้น ใครยิงกูวะ
เออ
ยิงกูจังมึง ออกจากพื้นที่ กูมาบ้านใครอีกวะเนี่ย ว่ายน้ำ <laughs> เวน โอเค ภารกิจลุล่วง
ไปไปกลับ
Deposition has been secured.
มารับด้านนี้เลย ด้านล่างเลย ที่ทางออกซอยบ้านมัน ผมจะเต้นรอนะครับ อันนี้ซอยบ้านมันปะวะ น่าใช่ เย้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 เฮ้ยไอ้น้อง พี่ขอทางหน่อยดิ พี่จะรีบไปเนี่ย เมียพี่โทรหาเนี่ยเดี๋ยวมันวิพี่อีกนะน้อง โอ้ยเดี๋ยวสิพี่ รอหน่อย โอ้ย อย่าชนกูเดี๋ยวกูตายเดี๋ยว quest ภารกิจล้มเหลวไอ้บ้าเอ้ย เอ้ย เอ้ยเพื่อนอยู่ไหน
นี่ไปไหนต่อนี่
ออกจากพื้นที่แล้วก็รออีกอีกทีมหนึ่งทำสำเร็จ แล้วก็เคลียร์
อ๋อ
นี่ครับวิ่งไปเรื่อยๆครับ
ไอ้ช้าจริงบุ๊กแล้ววะ
ใส่สูท <laughs> ใส่สูทวิ่งต่อไปครับเรา เอ้ยเราวิ่งได้ด้วยเหรอใส่ส้นสูงเนี่ย ไม่หักเหรอ โคตรเมพนะเดี๋ยวโทรเรียกรถได้ไหม โทรเรียกรถได้ไหมวะ น่าจะได้นะครับ mechanic โอเคเรียกรถหน่อย ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นเพื่อนนิวใจเย็น
มามาขึ้นมา
ทำไมเสียงแต่มันแบบนั้น อ่ะ
I'm otherwise occupied, so call back later, you heard?
น่ารักเลย น่ารักเลย
อ๋ออยู่ในอยู่ใน quest Heist เรียกรถไม่ได้ มารับหน่อย
เดี๋ยวเที่ยวไปยิงกันเดี๋ยวติดดาวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงเลยไหมอ่ะ ยิงเลยอ่ะ
นี่นี่ไปถึงจุดหมายนี่
ยิงเลยได้ไง
นี่
โอเคเรียบร้อย ภารกิจลุล่วงไว้ได้ด้วยดี ได้ตังค์เยอะเหมือนกันนะรู้สึก อุ้ยสามแสนแล้วแป๊บเดียวเมื่อกี้สองแสนกว่าจำไม่ผิด ใช่ไหม หรือไม่ใช่ อันนี้ quest สุดท้ายน่าจะได้เยอะอยู่นะ ไอ้นี่คือ quest สุดท้ายไหมอ่ะ ใช่ไหม
ยังยังเดี๋ยวเลยอันหนึ่ง
อ๋อยังอีกอันหนึ่งยังห้าอันใช่ไหม
เลยกัน อ่า
อ๋อแล้วอันสุดท้ายจะได้เงินเงินเยอะใช่ไหม
ไปขึ้นไปรอบนบ้าน
โอเคครับ
ได้แสนหนึ่งรู้สึก
อุ้ยแสนหนึ่งเก็บตังค์ไปซื้อ รถเก้าหางหน่อย นี่ครับ
ขึ้นบ้านไปวะ
รอเพื่อนไหมอ่ะ
โอ้โหขึ้นบ้านไม่ได้ด้วย
เข้าบ้านไงวะ ต้องรอให้เพื่อนอีกสองคนมาก่อนสงสัย ไม่ก็ขับรถขึ้นมา โอ้ยล็อก ล็อกรถกลับไม่ได้ ไปรถผมมานี่ได้ไงวะ เนี่ยรถ ดูกติผม มอไซค์ แว้นสักหน่อย ขึ้นน้องขึ้นขึ้นน้องลิง ทำไมผมไม่ใส่หน้ากากลิงวะ อ้าวปาไปตายดีไหมเนี่ย เขวนล่มเลย หมอบครับหมอบเสือหมอบ
ตายตามเบส
นิ้ว เกือบตาย เกือบตาย เว้ยเลยกินสเน็คหน่อย เกือบตาย จะตายดีฮาเด็กเลยนะ กินโคอาล่ามาร์ทเลย อะไรก็ว่าไปพิซซ่งพิซซ่ามาบาร์บีคิวกินไป ช็อกโกแลต สูบยาเหรออุ้ยกินเหล้ากินเบียร์กินเบียร์ สูบสูบยาหน่อยดิ สูบยาหน่อยช่วงนี้พี่จอด เครียด เครียด เครียดครับช่วงนี้สูบยาหน่อย นี่ทิ้งเพนทิ้งเพนพ่านขวดเหล้าขวดเบียร์ เพื่อนเสร็จยังวะ ตอนนี้ก็ต้องรอเพื่อนอีกฝ่ายนะครับที่เป็น อ่าอะไรวะ ฝ่ายที่ ปลอมตัวเป็นตำรวจหรือเปล่าเออนั่นแหละ น่าจะต้องรออีกทีมหนึ่งนะครับ ส่วนทางนี้แล้วก็ วิ่งเล่นไปบางๆนะครับเดินเล่นเดินชมนกชมไม้อ๋อนี่ไงมาแล้วคนหนึ่งใครวะ เอ้ยนี่ใครวะ
ไม่รู้ใครเหมือน
เออแล้วมันขึ้นมาได้ไงวะมันคือใครวะ
บ้านเขาอาจจะอยู่ตรงนี้
นิ้ว ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนว่าจ้างแล้วนะ <laughs> ยิงทิ้งไปเลย อ่าตอนนี้ก็เท่าแต่รออย่างเดียวนะครับก็ขอตัดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ เวรกรรมแล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้ก็ระหว่างรอนะครับ <laughs> เบื่อเบื่อแล้วไปทีพยาบาล ตายไปคนหนึ่ง แอบก่อนครับแอบแอบก่อนครับ ตำรวจไม่น่าจะเห็นนะอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเสือกรู้นะเว้ย แอบก่อนครับแอบหลังกล่อง นี่ครับ ตอนเลนนะครับ อีกนิดเดียวก็จะพ้นแล้วครับ นายมากันเต็มเลย แอบนายนะครับ นี่ มีไม้เบสบอลด้วย จะพ้นแล้วไม่ใช่เหรอ นี่พ้นแล้ว อ้าวโอเค ผ่านแล้วเหรอ ผ่านแล้วเหรอ อะไรวะ
มาแล้วมาแล้ว
เออ น่าจะผ่านแล้ว อยู่ดีหน้าจอมืดงง นี่เรียบร้อย ไอคนที่คนที่นิวไปตีมันไหมอ่ะ โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว
เด็กบอกเด
เรียบร้อยครับ ภารกิจ Westwork นะครับ
เดี๋ยวตัว
โอ้ย ได้ระดับโปร
หัวร้อนเลยนั่นต่อไปโอ้แพททำเรื่องของพี่อยู่แล้ว
โอ้ดีตามตาแรก
เออเป็นของพี่อยู่แล้ว
<laughs>
ไม่ดีนะแบบ
เออ นิว นิวยิงบอสนี่หว่า เออ ได้แพลตินัมก็เหมาะสมแล้ว โอเคครับเว้ย อัพเวลสิบสองแล้วด้วย
ต้องอิจฉามั้ง
ยิงบอส นิวยิงบอส หาไม่เจอบอสอยู่ไหนวะ หาตั้งนานนะ อยู่ด้านบนมันเลี้ยว มันหาที่หนีไป โอเคครับ ก็ตัดไปตอนที่อยู่ในเมืองเลยแล้วกัน โอเคครับ ภารกิจเสร็จสิ้นเรามาดื่มฉลองกันหน่อยเร็ว กิน กินเลยเนาะ อ่า วิสกี้ วิสกี้นะครับ
อ๋อกินไม่เป็น
เดี๋ยวดิขอสักกึ๊บ กึ๊บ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  หน้าไม่เขียวเลย ไม่เขียวไม่เลิก ไม่เขียวไม่เลิก
ตามไปในห้องไทยแล้วก็ได้ไม่ต้องเชิญเนี่ย
นี่ดูดบุหรี่ไหม ดูดบุหรี่ไหม
กึ๊บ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 
ดูดบุหรี่ไหม
อ๋อ อย่านิสัยไม่ดี ดูดูดูบุหรี่ในบ้าน
ดูดบุหรี่ไหม
เดี๋ยวตามไปห้องนี้ก็ได้
บุ๊กดูดบุหรี่ไหม เฮ้ย
เพื่อน เพื่อนก็
ดูดบุหรี่ดิ
ตามไปด้วยมาเร็ว
เมาแล้ว
ไปในห้องไทยเนี่ย
เพื่อนก็ทำ quest แล้วเด้อไปแล้วเอ้ย เอ้ย เมาแล้วเนี่ย
เหล้าส่วนตัวก็มี
อะไรอะไรอะไรครับอะไรกันอะไรกัน
เหล้าส่วนตัวด้วย
หน้าเบลอแล้ว หน้าเบลอแล้ว
ทิ้งไว้เต็มห้องเพื่อนนัดเลย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
อุ้ยสี่แสน โอ้ย quest นี่สี่แสนนะครับคุณผู้ชม น่าจะแบ่งคนละแสนนะครับ น่าจะเท่าๆกันแหละ มาแล้ว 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 ทำอะไรอยู่วะนิว สูบยาบ้านเพื่อน
กินเหล้าอยู่กินเหล้าอยู่
อยาก อยากเจ็บครับอยากเจ็บ
<laughs> สูบยาบ้านเพื่อน
ขวดเหล้าเต็มบ้านเพื่อนนัดแล้ว
โอเคครับ ภารกิจต่อไปเลยนะครับ ก็เป็น อ่า อะไรวะ Prison Break โอเค ผมตัดเป็นอีก part หนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ เพื่อมันยืดยาวเกินไปนะครับ